บ้านใดมีไฟอุดลูดอยู่ห่านขึ้นเขาลงห่วยกระเทยสวยบ่คานแม่งคนแสบบ่ยานบินหาแสงไฟจัดไปเลยจัดไป ชุดใหญ่ไฟช็อตตึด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  ตีลังกาว่าเม่นยิมนาสติกหมาหยอกหักยิกยิกงับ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 ตีลังกาปีนบับลีลาเบิกบานบุญบ้านใดมีไฟอุดลูดอยู่ห่านขึ้นเขาล่องห่วยกระเทยสวยบ่คานแม่งคนแสบบ่ยานบินหาแสงไฟจัดไปเลยจัดไป ชุดใหญ่ไฟช็อตตึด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 
สวัสดีพี่น้องคณะญาติวงศา บัดนี้มาเห็นกันฝ่ายฉัน สิลำลอง ให้ประคองกันไว้ ให้เฮาเจ้าพี่ ฉันผู้เป็นนาลีขอเฉลยเอ่ยอ่างว่างเรื่องต่อก่อน นาลีสองอ่อนน้อยลูกทานสองสี เป็นสตรีนางสาวอายุเข้าสิบเจ็ดใด จะเลื่อนไว้มาแล้วหลายแนวต้องสร้างกอง ปนิบัติแม่พ่อตาและยายผู้เลี้ยงจนนางได้ใหญ่มา
ส่วนกาลงผู้ลา น้องอ่อนตอนหลัง อายุยังเป็นเด็กอ่อนไว้ยังน้อย พ่อแม่คอยถนอมเลี้ยงจนตัวนางสอนใหญ่ ทุกวันฉันต้องได้ไปขายขายอยู่บ่อเศร้า อยู่ตลาดพุนละเจ้า ขนมแม่ทำดี ลูกค้ามีเหลือหลายหมู่ยายก็มาซื้อ ลดเหล่าเลือไปเมื่อเกียง ในน้ำเสียงขนมแม่ ฉันไปขายตั้งแต่ พวกฉันเป็นเด็กน้อย จนสาวขึ้น สง่างาม พี่น้องเอ๋ย
สองสาวน้อยเป็นลูกแม่จิตดี อาชีพมีขายขนมตั้งแต่ฉันยังน้อย พ่อฉันคือพ่อแดง มีน้องสาวนี่ก็คือกาหลง นี่แม่ปาดอน ส่วนตาคือตาหน่อยและยายจำน้องลา
พี่พาหน้าจ๋ามือว่านนี่ ขนมเฮาขายดีดีเนาะพี่ มือนี่น่ะเฮาไปนั่งขายขนมอยู่ตลาดปงเก้าพุ่นแล้วเนาะพี่
แม่แล้วน้องลา
ลา
จ้า
จ้า
มุตัวได้หยังไปขายแน่มือนี่ขนม
มือนี่มีหลายอย่างเลยจ้ะปะดอน
นี่หยังล่ะ
มีทั้งขนมกล้วย ขนมมก ขนมตาลก็มีจ้า
ขนมตาล
จ้า
อุ้ยแม่ป้าก็มีขนมมื้อนี้มีขนมพิเศษเลยมื้อเนี่ย
ขนมหยังแม่ปาดอน
ขนมลากก่อน
เอ้า
ขนมลากร
ขนมเอียงล่ะพี่พนา
มันเป็นแบบใดคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้ยคำว่าก่อนจะลาก่อนพวกหูชูว่าคืออย่างลาก่อนก็คือจากขนมจาก
อ๋อ
จ้า
ขนมจาก
เมียนอุ้ย
ตาจ๋ายายจ๋า
ยายจำ หลานสาวเฮาบังดูเผลอแป๊บเดียวไงเป็นสาวแล้ว
มาแล้ว
เป็น
ยังว่านั่นตัว
<laughs> เป็นจังได้ละหลานเอ้ย
ผู้ดีผู้งามคักแน่
ไปขายข้าวต้มขนมมื้อวานนี่ขายดีบ่ละหลาน
ขายดีดีจ้ะยาย ขายบ่ท่านพ่อสมงกระเบิดเกี่ยงเลยเมตา
ปาดเมื่อเที่ยง
แม่นแล้วจ้า
มาดีแท้
เลยบ่
แม่นเหรอจ้า
บ่แปลกบ่แปลกบ่แปลกหลาน มันก็เป็นน้ำนวดของตานี่ละ
โอ้ยหามึงเอ้ย
<laughs> ที่ขายของดีนั่นน่ะ ตาบ่อยากคุยดอกหลานเอ้ย ขึ้นเบื้องรถยายจำในยายของพวกตัวเนี่ย แลน้ำตาพอนอพอนอกกันยอนนวดของตานี่ล่ะ
โอ้ย
หยอกกันแล้ว
หากินปากมึงเอ้ย
ลำไย
จะมันคุยคักคุยแน่เนาะ เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเจ้าอย่ามาเว้าซะข่อยเด้อข่อยพี่บอกให้เด้อสมัยตะกี้เด้อผู้บ่าวข่อยนี่นะมีแต่นายร้อยนายพันเด้อเท่านี้
เนี่ย โอ้โหเออ อยากอากนายลอยนายพันนี่ยังปันว่าข่อยสิบ่เห็นเจ้าแต่สาวๆเลยถอดเทานายลอยนายพันยังไงมึงแต่พันยาสูบน้ำหันหมอลำเต้นดอเต้นดองอยู่หวยบ่อยากคุยกูจะบ่เว้า
แน่แน่ จังสี่แล้ว
คุยดีดีดอกว่าว่าเจ้าของดีพ่อเจ้าน่ะนะ
ไม่หยังละดอน
นั่น
จักว่ามันดีมองไหนมือบ้านนี่เขากินพ่วงไปจะขี่วัดมือเอาโลด
โอ้ยปอบเงย
โอ้
นวดแล้วเขาบ่ให้กิน
เขาเฮ็ดหยังสนะ
เขาให้ทา
จักเลียวเขายันขายพอดีกว่ากินแม่มันเลียว
มึงคือบ่ลองท่าบางแง่สันนะ
ถ้าเบิ่งสิพอ
อืม
มียั่งอยู่บ่
ยังอยู่
โอ้ยข่อยไปสิไปสีเอาเด้อปะนี่นอ
อืมสีเอาจะถ้าไปนั่น
เอาละ เอาละเอาละเท่านี้เอา พันหน้ากะหลง
จ้ายาย
จ้า
เตรียมขนมข้าวต้มเรียบร้อยแล้วมันบ่ลูก
แม่นเราจ้าเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้า
เออเออดีดีดีแล้วดีแล้วเท่านี้อย่าคุยหลายหลานเฮาสิเสียเวลาดอนเอ้ย
จ้าแม่
เบิ้งลูกเบิ้งหลานดีๆ
เอาเบิ่งเขาเฮ็ดหยัง
อย่าไปซิลิสเสแลดมองอื่น
เบิ่งเขาเฮ็ดหยัง
อ้าวเขาเป็นสาวแล้ว
เอาเป็นสายสิเบิ่งเขาเฮ็ดหยัง
ไม่ข้ามีผู้สอนล่อนไส้ผู้บดีนะเด้
โอ้ยเจียงผู้ชายผู้เจ้าบ่ต้องห่วงรับรองมาบ่ฮอดมือมันมืดฮอดมือข่อยก่อนก็แล้วกัน
มันสิมา
กูเชียร์อยู่ดอนเชียร์อยู่
แต่สั่งแถ ไปไปละเตรียมสิ่งเตรียมของลูกไปขายของ
จ้า
เลี้ยงลูกละอันน้อย พ่อได้ว่ากินแหง
ขี่คุยคักเนาะ
บางเที่ยวจะลาลงป่วยกายเข้านั้น
อืม
พ่อได้ดูแลเลี้ยงตายายไว้แนง
แมน
บางเทื่อกายเกิดแก่ละโลคามิโยมาเว้นจักเป็น แต่สู่อัน
ส่วนผู้ยายว่านั้นก็เจ็บแข้งเจ็บขา เป็นมึนมึนซาซายางไปเทิงลา อุปมาขอนหน่อยลอยไปแค้มฟัง ซื้อว่านางไก่ห่วยล่อมือมุนทลาย จบขบวนบอนไทยคนสิวาลำโดน ผู้สนใจคอยฟัง อย่าห่วงนอนในคืนนี้
แม่อย่าเฝ้า อันคันมองเอื้อนมองนั่งมืดว่าอยากไปหยังเจ้าคือไปนั่งใกล้ฟังขยันเจ้ายันตู
อุ้ย นี่ล่ะนี่ล่ะกูเงือดไหล พูดแต่งนี่ล่ะ
เงืดหยังคอยกังเงืดคือกันแม่ มองเอื้อนมองนั่งมืดว่าอยากจะไปนั่งใกล้ฟังเฮ็ดหยัง
แค่นสิสิแต่งไปหาหม่องไม่แม่นบ่
คอยกะว่าอยู่แม่ไปไปไป
โอ้ยไปไป
ไปแจ้งของให้มุกไปปุ่นน่ะ
อดีตรักนักลำประจำจิต ช่วยกันคิดฝึกฝนจนแตกฉานช่วยกันตึกศึกษาดำเนินงานทั้งผู้จัดการทางคณะจังหวะลำตัวดิฉันเพ็ญนภาผู้ร้องฝึก ช่วยกันตรึกศึกษาจัดสรรหา เขียนเป็นบทกราบกรตามตำราขอขมาท่านผู้ฟังจงเห็นใจ ชีวิตรักนักลำต้องเที่ยวเตร ต้องเที่ยวเร่หากินทุกแห่งหนถ้างานเดินเงินดีก็ยืนทนชีวิตคนจะเอาแน่ที่ไหนกันบางวันนอนหิวจนแสบใจ บางวันได้ร่ำรวยมหาศาลต้องเที่ยวเตรเที่ยวเร่ไปตามงาน เพราะต้องการเงินตราค่าเสบียงสิบนิ้วขอบูชาขมาโทษขอจงโปรดเห็นใจพวกลูกหลานอย่าได้เอิ้นมาด่าว่าให้กัน พวกลูกหลานขออภัยไว้ทุกคนโดนนานลำนางลำเข้าพักผ่อนไปก่อนเด้อพี่น้องสิลาเข้าก่อนกายว่าแล้วได้ก็เลยล่วงไปซาวาสนาอีนางลอยสิคอย ไหลไปคือน้ำ
พี่น้องเอ๋ยวันปีเดือนคาดเคลื่อนสมองเปลี่ยนไว้หันขึ้นกับไก่เป็นวันอย่างบ่ท่านเวลาจ่อยกล่าวมาที่สองกุมารหน่อยจตุรงค์กับพงเทพได้เติบใหญ่ลูกของสาวดวงแก้วกับเจ้าแดงข้าวดีได้ใหญ่มา
ศีลการกราบกลม ประนมต่อผู้ฟังก่อนขออวยพรสวัสดีทุกบอบมีเสมอดาม ผู้สาวงามเหลือล้นปนเปคับคัง ทั้งคนยืนคนนางมารอฟังวาดเบา บาทาเอาสิกล่าวน้ำผมนี่หนาวอยู่กำ เฮือนใหญ่หลังสูงแสนพดุงศักดิ์ศรีมากมีดอกเงินล้าน สองกุมารเจริญก้าวบ่มีสาวมาเทียม พาง พอหัวใจเปรี้ยวว่างทั้งเท้าบ่เอาหา แม่นสิสวยล้นฟ้า บ่ถึกทาบ่มีสนในกระมุนบาสีแม่นบ่มีเครือเกี่ยว
บัดนี้เลียวและจ้องมองไปหัวใจปัน เจ้าพูนสีสันสายตาคมอ่อนน้อมคืองามพร้อมสู่ประการ มองเห็นสาวต่างบ้าน คือว่าเวกาพันละนาบ่มีหมดฝ่ายคุณผู้บุญอยู่ คันบุญสู้นำไทยสาวนางสิฮักพี่ เป็นหมอลำนอสำนี ไผแท้ สิฮักจริง เออ นอแฟน
นี่แหละสองพี่น้องลูกพ่อเข็มทิศ ถูกหรือผิดว่ามีสนส่วนกระมนแข็งกระด้าง พอได้ว่างการไว้แนวใดบ่ยินยาก ว่าแต่อาปากขึ้นเขาย่านดอกทัวเมือง ผมซื้อจตุรงค์เป็นแฝดผู้พีครับ
ส่วนผมพงเทพคือแฝดผู้น้อง พี่จตุรงค์
ว่าจังใดพงเทพ
เอ๊ มือนี่คือเป็นแปลกๆคือบ่เห็นเจ้าคุณพ่อออกมาหาเฮา หรือว่ามันเจ้าคุณพ่อไปทำธุระทางใด
อาจจะแม่นก็ได้น้องมาแล้วเจ้าคุณพ่อก็มาพอดีเลย
อ้าว ลูกของพ่อทั้งสองคน โอ้ เมื่อนี้เป็นจังไงคือมีหมู่มาหลายคนแถบพากันแต่งโตรอเหลา สิพากันนัดกันไปใส่อีกแล้วลูก
ว่าสิไปเล่นสาวเสน่ห์พอ
แม่นครับพ่อ
โอ้ย
แมนครับ
ว่าเจ้าของไงเป็นบ่าวเราก็เลยคิดอยากมักสาวอยากไปหาเล่นสาว
แมนครับพ่อ ว่าสิไปเที่ยวเล่นกำไฟทางไก่ได้พ่อเพื่อให้หายกังวลส่วนกระใจในเนื้ออยากมีเมียมาสอนนอนน้ำคือสิอุ่น
โอ
หาเทือบุญได้พบพ่อคนเท่าปรารถนาเสด็จพ่อ
้ เอาเอาพ่อเข้าใจพ่อเข้าใจ แต่ว่าคันสิไปเล่นสาวอีหลีลูกเจ้าขุนมุนนายแถวบ้านแถวเมืองเฮากะบ่อึดบ่อยากบ่มักไผแน่บ่ลูก
ผู้ผมบ่มักดอกครับพ่อ
อยากไปเล่นสาวทางไกลน้ำบ้านนอก
แม่นครับผม
แมนครับ
อยากสิออกไปเสาะแสวงหาเองคันพ่อผู้ใดถือใจสิบอกพ่อไปขอเอาดอกครับพ่อ
โอ้ย เรื่องเบาเรื่องขอนี่บ่มีปัญหา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
จำไว้เด้อลูก
ครับพ่อ
ลูกจะต้องทำโตคือพ่อ ไปใส่จะต้องว่างโตมีอำนาจ อย่าไปอ้อนน้อมทอมตนใส่คนเข้าใจบ่ลูก
ครับพ่อ
ครับพ่อ
เบิ้ง
จ้า
ไปน้ำลูกน้ำหลานนะเจ้า
ว่าสิไปน้ำลูกน้ำหลานล่ะเห็นอะไรเป็นตาซื้อตาขายกะที่ซื้อที่ขายไปสันดอกอยากไปหาซื้อเสื้อผ้าเมื่อสองมาใส่น้ำสันดอก
เอา ทั้งสิไปซื้อทั้งสิไปขาย
จ้า
สิไปคิดว่าสิไปซื้อหยังอ่ะ
กะที่ซื้อเนี่ยวันบ่ผิดกันปันดงพุ่นแล้วเนาะกินแล้วว่าปวดแข้งปวดขากะที่มีพวกหน่อไม้ไปสันตัวซื้อหน่อไม้สมมาแกงใส่หน่อไม้สันดอก
น้ำไม่ละแนวปวดขา
ฮะ
แนวสิไปแนวสิไปขายเด้หันบัน
กะที่เขาละซองตัวสิไปรับจากแม่ค้าอาจจะให้เป็นถุงเป็นถุงเขาไปขายเขาละซอง
โอ้สิไปหารับเอาทั้งนา
จ้า
ไปเป็นแม่ค้าคนกลาง
จ้าเหยียบเสียขายอย่างเดียวคือหัวนี่
ปาด มันมีแต่หัวธุรกิจแต่ว่าเอาจังสี่พวกลูก
ครับพ่อ
ครับพ่อ
พากันไปแล้ว อย่าให้มีเรื่องมีเล่าเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ
ได้ครับพ่อ
คันถือตาต้องใจสาวใดเฝ้ารายงานพ่อเลยเดี๋ยวจัดให้
ได้เลยครับพ่อ
นี่ละสองนอเท้า ลูกพ่อทั้งสองสื่อว่าความหมายปองอย่างใดต้องทำได้ ไผบ่ขีนขัดได้ต้องอาศัยเอาเงินวาน เมื่อทุกสิ่งทุกประการว่าแต่อาปากตานต้องหาได้วัดแน่นอน สื่อว่าความทุกข์หอน บ่เคยผ่านมาหาหักเสมอดวงตาบ่าวมาทั้งสองเท้า
ตกวังในข้าวนี้บาสีออกไปเที่ยว ในหัวใจเป้าเปียวเป็นมะลืมคึมข้ามยามสิได้ห่างไป
ตะปูรอๆไว้ทั้งนี้ก็ได้
ทุกที่ใด สมดังความหมายพอบอกขีนขัดใจโทยังยังน้อย
พอเข้าแล้วบากคันใหญ่ยาง มองเบิ่งทางเที่ยวใหญ่ คันเดินผ่าย ผ่านนคร ในยามนี้
เอาไปลูกไปอย่าให้มีเรื่องมีเล่ามักสาวใดเฝ้ามารายงานพอเดี๋ยวจัดให้
ได้เลยครับ
เบิ่งเอ้ย
จ้า
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อเจ้า
จ้าไว้ใจได้เลยจ้า
เป็นไม้กันหมาแม่นบ่
เป็นหมากันค่อนกันแสเลยล่ะจ้า
ลมหนาวพัดมาน้ำตาหล่น อุบล คือทอดผู้สาว อำนาจเจริญคนดีบัดนี้ลืมข่าว ไปหลงผู้บ่าวปล่อยอาย ทิมละบอ ครั้งหนึ่งเคยซึ้งในดวงใจสาวคนไข้เมืองอำนาจเจริญเข้าพรรษาแห่เทียนเคยเที่ยวเดินงานทุ่งศรีบุญใหญ่เมืองอุบลท่ามกลางคนเป็นแสนสองเราจับมือถ่ายรูปคือเป็นสัญญาหัวใจอัพลงเฟซขึ้นสเตตัสทางไลน์น้องฮักอายคนกดไลค์ชื่นชม มาบ่สมแค่นอคำเบา หลงลืมเขาหรือจังใดบอกแน่ สองเดือนผ่านเฟซไลน์เจ้าบ่แล ผ่านหนึ่งปีผู้สาวอายบ่แค่คำว่าหักอายแท้เจ้าลบทิมแต่ตอน ใด พรรษาแวะเวียนมากะเอพรรษาแวะเวียนมากะเอกอดหัวใจของอายยังห่วงบางควงคนเดียวตอนนี้คือนี่นะไปอยู่ใส่มีสู่ไม่บอกไอในคนนุ่มอุบลยังทนรอเจ้า คืดนำผู้สาวอำนาจเจริญ
ชีวิตของแม่ค้าออกเที่ยวขายของ แต่บ่มองใจ คิดหักซื่นใจหายหอน บ่ได้โลโพเลียวโกงกินแสนบาป ซื่อสัตย์กับลูกค้าคนเขาได้หักเขา เมื่อนี้มาหอดเท่าตลาดเก่าเคยขาย คนกะลายพ่อคนส่วนสนแสวงยาย มีทั้งยายทั้งป่าเอาอาพากันยาง ส่วนว่าหนูน้องนางขายขนมอันแซบซอย คอยท่าผู้เพิ่นมา เออ เออ พ่อแม่เออ พอมาถึงตลาดแล้วสถานที่เคยขาย ดูคนหลายเหลือเกินย่างเดินอยู่แถวนี้แม่ป่าดอนจ๋า
จ๋า
น้องหลากะหลง
พี่พนาจ๋า พี่จ๋ามาถึงแล้วสองเฮาควรฝ่าวฟัง นั่งอยู่นี่จ๋าเอิญเพิ่นมา พี่พนาจ๋า
ว่าจังไดล่ะ
เฮานั่งขายขนมอยู่ตลาดหมองเก่าเฮานี่ล่ะจ้าเดี๋ยวกาหลงกับปาดอนน่ะสิเป็นคนเอิญลูกค้ามาซื้อเองจ้าพี่
ละไปจัดของไปจัดของอยู่ห้านไม่ได้แม่ป้าซื้อคนเอง
จ้าป้า
มาล่ะมา
คนคือหลายแต่น้อยมือนี่มันเป็นตะขายดี
โอ้
โอ้แม่ค้า
บอ
จังหวะนี่ล่ะแม่
มาขายของ สิแกล้งหมูนี่กันนะ
เอาจัดของดีๆได้ล่ะละเอื้อนคนเด้อ
ขอลาซองได้จ้าขอลาซองได้จ้า
ขนมจ้า
ขนมจากนะจ้าขนมจากนะจ้า
ขนมหวานมาแล้วจ้า
ขอลาซองได้จ้าขอลาซองได้จ้า
ขนมจากจ้าขนมจาก
เดี๋ยวเบิ่งละ
ขอลาซองจากจ้าขอลาซองจากจ้า
เอา
เอา
ช่องจากมันไม่ใช่สายของกูเจ้าหน้าผู้ใดมาห้องขายของอยู่ตลาดมองนี่เนี่ย
อ้าว
มึงขนาดแม่ป้า
ก็อยากขายน้ำเนาะ
ที่มาขายจังไดอยากขายไปขายมึงนี่เขาขายแล้ว
เอาเว้าเล่นกันมึงจักเว้าเล่นเว้าอีหลีแน่
เอาเว่าเรียนที่นี่
เว้าเล่น
เป็นไผ่ล่ะเนี่ย
เป็นผู้ที่มาซื้อนี่ละ
โอ้เป็นผู้ซื้อ
<laughs> อันแม่ค้า
<laughs> จ้า
ขนมเอาขนมไม่ยังนี่
ขนมนี่บ่
เออ
ขนมกี่ตัว
ฮะ
ขนมกี่ตัว
ยังขนมกี่ตัว
ขนมต้ม
อายา อันนี้เด้ขนาดนี่
อันนี้นะ
เออ
โอ้อันนี้ขนมลากร
ฮะ
ขนมลากร
ยังขนมลากร
ขนมจากกันนะ คำว่าจากสุเซล่ากัน
อายา
แม่ป้าบอกกับลูกค้า
ตี
อันนี้
ดีๆ
บอกมวนมวนแน่ปะดอน
เด้อันอันเป็นโคโลนี่เด้
อันนี้เขาเอิ้นขนมต้ม
ข้าวข้าวต้ม
สอด สอดจิกลิกจอกหลอกที่ซื้อกับเฝ้าซื้อเนี่ย
ซื้อบ่จ้าแม่ป้า
เอออันอันขนมต้มเนี่ยข้าวต้มนี่อันจักบาทเนี่ย
ขายมัดละห้าบาท
ได้แล้วจ้า
เอาข่อยว่ามีเงินหาบาท
มีเงินเท่าไหร่
ใบเศร้า
ใบเศร้ากับมาลดเปียงเขามีเงินทอนอยู่นั่นน่ะ
เงินใบเศร้าแม่ป้า
ฮะไม่ค่ะ
เอาจากกัน
เอาอันเดียวอันต้องเอาหาบาท
แม่ปาดอน
จ๋า
ยังบ่มีเงินทอนแหมแม่ป้า
เอาสูบไปแล้วเงินทอนมาติลา
บ่ได้เอามานำจ้า
บ่หรอป้า
เฮ็ดจังไหนที่ได้เงินเขาแบบเนี้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
คุยกับเพิ่นไหมเบิ่ง
ทอนมาเถอะ
เอายาฟ้าวเดี๋ยวไม่ไงโอ้ผู้ซื้อ
เออ
จะมีเงินทอนบ่ยืมแน่
เอาทอนหลายปานใดหั่น
สิบห้าบาท
โอ้ยมาขายของจันบ่หือจักเตรียมพร้อมน้องเงินดัน
ขนมบ่จ้าพี่ขนมบ่
ขนมจ้าขนมหวานมาแล้ว
สิบห้าบาทเดี๋ยว
มี
จ้
ขอยเบิ่ง
มีบ่เบิ่งแน่
า
เอาก็มีแต่เหรียญสิบกับเหรียญห้าเด้
เออนั่นเราเหรียญสิบกับเหรียญห้าก็ได้
เออ
เอา เอาบัตรเหรียญเงินทอนเด้อนี่เด้อเอา
เดี๋ยว
เอาเงินทอน ไปเอาหายกันเด้อบัดนี้
เอาอันทุ่มเจ้ายืมข่อยแม่เจ้าคือว่าให้ข่อยหั่น
เอาก็คอยทอนเจ้าแล้วนี่แม่
เอา
คอยยืมไหมคอยยืมเจ้าจักบาท
ยืมข่อยสิบห้าบาท
คอยให้เจ้าจักบาทเงินทอน
สิบห้า
หายกันไป
เออก็ว่าจังสันเนี่ยฮะ
โอ้ยกะว่าจังสั่นเนี่ยเอาละขายได้ดีเดี๋ยวแม่ป้าสิไปหาขายทั้งคุณกันเด้อ
ขนมจ้า
จ้าแม่ป้า
หาย
ขนมโมกขนมตาลมาแล้วจ้า
เอาเอา อีนวลเอาเบืองว้าย
อ่ามึงอ่ะ
มึงเห็นตาบักโดดหลายปีซี่ศาสตร์มึงอยู่จังไหนเบือง
โอ้ยกูกะตาเทพพระเนจรไปจังสี่ละ
ที่มึงมาหยังพักกันมาหยังดังตลาดตีเนี่ย
โอ้ย กูกับมายางตลาดนี่ละ
ว้ายเอาจังซี่กูว่า พ่อกันจังซี่แล้วกูสิพามึงไปเลี้ยง
คือให้กูเลี้ยงมึงจ้า
อุ้ยเอาจังซี่ซะเบือง
กูเป็นคนทุกข์ไปให้กูเลี้ยงมึงจ้า
เอาซี่กูเป็นคนมีมึงเลี้ยงกูก็ได้
เออกูสิเลี้ยงไข่พะโล้เด้อมันจังบ่มี
กูว่า กูว่ากินไข่พะโล้
เอ้ยบ่มีก้างดอก
บ่แมนบ่แมนว่ายานบ่มีก้างกูอยากกินแนวเป็นน้ำอยากกินยาดองมึงไงเพี้ยนหีเหล็ก
อยากกินหยัง ไม่ใช่เพชรหีเหล็ก
อืม
โอ้ยมันมาเก่าสิสิตอนนี้มันเหมือนเราบ่ปานนี้
บ่เป็นหยังผู้ไหนชื่อมือพากูสิพาไปกิน
ไปไป ไป
เอาแม่ป้า
ยาดองโอ้ยลืมบอกหลาน
โอ้ยลืมบอกฮะ
ลาลาลาพา
จ๋า
จ้า
กันขายของอยู่นี่เด้อแม่ป้าพ่อหมูเก้าสิไปกินฉลองสังสรรค์กันก่อนเอา
เอาบ่ขายซอยกันติแม่ป้า
เอาสุกขายมือเปียงมือนึงมือเดียวกับเปิดโอกาสให้กูได้เปียง
เอาไปแล้ว
เอาจังสั่นก็ได้พี่ปะนะ ขนมจ้าขนมหวานมาแล้วจ้า
จะก้าวสองพี่น้อง
ขนมกล้วยขนมโมกะมีได้จ้าเอาบ่จ้า
เดินเที่ยวทองมองมาตามมาค่าทางเดินเราเพื่อนดูแล้ว
ขนมจากกะมีเด้อจ้า
ตลาดคนขายค่า
เขาเก็บกินก่อนได้บ่พี่ปะนะ
สรรพสิ่งนานามีหลายล้นดอกทวนท
ขนมจ้าขนมหวานมาแล้วจ้า
ี ทั้งม่วงมี ทุเรียนหมูแนวหอมมีทั้งผักปักแฟงแต้งเตา
ขนมตาลกะมีจ้า คุณนะ
สมสีเท้าสองคนเดินเที่ยว เห็นผู้สาวคิดอยากเที่ยว สะดุดตอง ต่อผัดไทย
ขนมจ้าขนมหวานมาแล้วจ้า
ในวัน
เอาบ่จ้าถึกๆเลยจ้า
ขนมบ่จ้าขนมหวานมาแล้วจ้า
ปัดโธ
ขนมกล้วยขนมมกกะมีจ้า
ปาน นับแต่เกิดมานี่บ่เคยมีคนสิเด่น ปานจันเพ่นสองลาสองลาผู้นางขาย แม่ข้าสองคนนี้นะ
ลูกค้ามาแล้วล่ะ
คืองามถูกอกถูกตาถูกใจแล้วเหลือเกิน
ขนมจ้าขนมหวานมาแล้วจ้า
เอาขนมให้เพิ่นเด้อล่ะ
สวยคือพี่ว่าสะดุดตาซะเหลือเกิน
ขนมตาลขนมโมกกะมีจ้า
ลองเขาไปเว้ากันนะ
พี่พงเทพ
สิมาซื้อขนมอะไรพี่พะนะ
ว่าจังได
ถ้าเช่นนั้นแล้วนะ พวกเขา
เจ้าขาย
มาเฝ้าไปทำซื้อของน้ำผู้สาวกันเถอะ
ได้เลย
สิมาซื้อขนม
ขนมบ่จ้า
ขนมบ่จ้าขนมกล้วยขนมโมกะมีจ้า
อันอัน ผู้สาวครับ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่